อ่าพี่น้องครับมาดูวัวไทยๆนะครับผัดฟันแน่นอนผัดฟันเนาะพี่เนาะ ผัดฟันแน่นอนชุดนี้ ปิดการขายไปแล้วแปดสิบตัวครับ กำลังทอยใส่รถพ่วงนะครับ ไปไหนยังไม่รู้นะ แปดสิบตัวครับผัดฟันทุกตัว ราคานะครับ มันใช่เหรอเนี่ยสองหมื่นหนึ่งพันถามเขาแล้วนะ แปดสิบตัวสองหมื่นหนึ่งพันครับไปสุพรรณบุรีเลยวันนี้ ข้องไหนบ้างรวย สองข้องนี้เลยสองฝั่งเลยนะ ดูเอาครับ เดี๋ยวจะไล่ใส่หกล้อแล้วก็ทอยใส่ รถพ่วงครับ อ๋อฝั่งนี้โตหน่อยฝั่งนี้ก็เล็กหน่อย ถัวเฉลี่ยกันนะครับ ถัวเฉลี่ยกัน เล็กกับโต ฮะ พี่อะพี่พี่ถินเชื้อ เห็นละฝั่งนี้เล็กหน่อยครับ เฉลี่ยกันครับทั้งหมดแปดสิบตัว สองหมื่นหนึ่งพันนะครับ พี่พรก็ใส่มาอีกใช่ไหม รุ่นนี้ไหม มีมาอีกนะครับพรุ่งนี้ก็มีมาลงอีกท่านใดที่สนใจนะครับหัวผัดฟันมาดูได้ที่ตลาดเลยครับ อันนี้จะจัดส่งละ จะส่งแล้วครับ พอไหมหมดไหมหมดมั้ง อ่า ชุดนี้เล็ก ชุดนี้โตนี่นี่นี่ ถัวเฉลี่ยแล้วราคาสองหมื่นหนึ่งพัน เป็นวัวลูกแม่สอดนะครับไปเลี้ยงไร่ทุ่งมา ไปดูไป
ตีกา
ตีกายเรียบร้อยทุกตัว ซื้อฮะ วอแหวนรู้ด้วยว่าวอแหวนอะ โอ้ ไป เข้าซองแล้วมีประตูปิดไหมรวยมีประตูออมีแผงเหล็กปิด ไป ไป รวยอย่าแซงรวยอย่าแซงหมดวะอ๋อหมดเถอะไม่หมดเอากลับมาก่อนนี่ ผัดฟันทุกตัวนะครับ หูดีตาดีครับหูไม่เป็นแผล สายตาดีไม่บอด นี่เราล็อกไว้แล้วทำซองไว้อย่างดีครับท้ายตลาดนี่ด้านท้ายของตลาดนะครับ อ๋อปิดประตูก่อน เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวไล่พวกหน้าขึ้นนะครับ ไล่ตามกันไป เฮ้ย เอาอะไรข้างหน้าไปก่อน นำไปดิ นำไปแล้ว นำไปแล้วสาม <laughs> ยังไม่ได้ไปอีกเป็นสิบ ไป ไปแล้วตามไปแล้ว มีแผงอีกหนึ่งชั้นอีก ดูครับมีแผงอีกชั้นหนึ่งโอ้โห รอบครอบแค่ไหนพี่น้อง อุ๊บ มีแผงหนึ่งชั้นนี่ <laughs> แผงหลายชั้นจัด ใช้บริการหกล้อของพี่พี่สมพรนะครับ อู่ทอง หกล้อพี่พี่ทินรถพ่วงพี่สมพร พี่ประทินแก้วนิน ระหว่างขายงัวก็มารับจ็อบ ค่า ค่าจ้างเท่าไหร่แล้วเที่ยวแล้วเท่าไหร่เลย <laughs> นี่เขาช่วยประชาประชาสัมพันธ์ให้ ผ้าแดงตลาดนัดโคกระบือวังประจบตากนะครับตั้งนานแล้วเนี่ยมีชื่อผมด้วยมีเบอร์โทรด้วยพร้อมนี่ <laughs> มาท้ายรถเลย อ่าชุดนี้ยังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น กันอีก
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าแล้วครับ
ยี่สิบกว่าแล้วครับ <laughs> ยี่สิบกว่า โอเคครับผมฝากติดตามด้วยครับ ขึ้น จะขึ้นได้แล้วหนึ่งท่อนกำลังจะขึ้น อีกครึ่งท่อน จะให้ได้หนึ่งท่อน สนใจมาดูได้เลยนะครับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มาอีกหนึ่งพ่วง เมื่อวานมาหนึ่งพ่วงร้อยสิบตัวครับ ขายไปแล้วแปดสิบกว่า นี่แปดสิบนะครับเมื่อเช้าก็ขายไปแล้ว ชุดนี้แปดสิบ อ้าวทำท่าเสร็จแล้วครับ เอาต่อเลย เอาข้องนี้ไปรวมด้วยไหม เอาเท่าไหร่ อ๋อนี่ออกมาตัวนึง
ใส่ลูก
อ๋อได้
ใส่ลูกสี่สิบเอ็ด
ได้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 
ก็เราคัดไปสี่สิบใช่ป่ะ
อืม
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะไม่รู้
เอาออกมาตัวนึง เอาเดี๋ยวช่วยดึงพี่ มันเห็นพวกมันอยู่ข้างโน้นน่ะดิ ตัวไหนก็ได้มันหนึ่งตัว
จบข่าว
จบข่าวเออเอา
ต่อไปเป็นข่าวล่าสำนัก
<laughs> จบข่าว เอาไปเติมให้เต็มหนึ่งคันครับ
ขึ้นลงหยิบไปก็เนี่ยไม่ใช่ละ
ขึ้นรถลงรถมาเมื่อวาน
ได้พักหน่อยพอดี
ได้พักละ
ลุก เร็ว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 
ไปลูกไป เออ ปิดแผงเหล็กด้วยพี่ เอาไปเรียบร้อยให้ง่ายๆบ้างเถอะ
อยากวิ่งเยอะ
ก็อยู่ได้นะ
อ้าวอีกสองเที่ยว
อยู่ได้นะ
แต่จะถ่ายเที่ยวนี้ก่อนพอ ให้ดูคร่าวๆนะครับพี่น้อง นี่เป็นวัวตัวผู้อ้าวไล่ไปทางนู้นเหรอ เสียรวยไล่ไปทางนู้นเหรอ โอ้ มีประตูเข้านู่นวะ เอาตัดครึ่งนึงก็ได้หรือยังไงก็ได้
ครึ่งนะ ต้องสองเที่ยวแล้วล่ะ
สองเที่ยวแน่นอนครับแบบนี้
เอ๊ะ
ที่ลาดลาดสาเที่ยวนะ
ฮะ
ที่สาเที่ยวนะ
สามเที่ยว
เมื่อกี้สามเที่ยวเหรอ
เอาสอน
เอาสองเที่ยวได้ไหม
สาเที่ยวเหมือนเดิมนะ
เอาสามเที่ยวเหมือนเดิมเอา โอ้นี่ห่างด้วนนะ
เอามีมีมั้ย
ต้องถือไม้นะพี่เนาะ
ถือไม้ที่มา
ไม่มีผมไม่ได้ถือไม้เลย ไล่วัวต้องถือไม้นะครับ บอกกันเลยพี่น้อง ใช้ไม้ใช้มือผลักอะไรไม่ได้แล้ว ใช้ไม้ดีที่สุดต้องใช้ไม้
ที่ใหญ่กว่านะ
ใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่า เอาไล่ไปบ้างตัดตอนไปบ้าง นี่ที่เหลือนี่ที่เหลือนี่ที่เหลือ สามเที่ยว หกล้อใส่สามเที่ยว พอ แน่นไหมไม่แน่นแป๊บเดียวเนี่ย ขึ้นแป๊บเดียว ทำแน่นก็ให้กลับมา
สี่พันห้าห้าพันเลยนะ
เอาอะไรพี่โทรศัพท์เออจะลืม เปิดเลยนะเสียร้อยผมเปิดเลยนะ เอาที่เหลือกลับมาครับ กลับไปลูกเออ อ่าดูนะพี่น้องนี่แบบนี้ครับ สองหมื่นหนึ่งพันถัวเฉลี่ยแล้วแปดสิบตัว ไปสุพรรณบุรีสรุปให้นะครับ ไปขุนประมาณสองเดือนครับได้ขาย ขุนสองเดือนครับ วัวแบบนี้เขาเป็นวัวผอมไปจากแม่สอด เลี้ยงไล่ทุ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเลี้ยงไล่ทุ่งให้พอชำเราชำเรานะครับ ให้อ้วนนะครับอ้วนแบบหญ้าแล้วก็ไปเติมอาหารครับแบบนี้ วันนี้ก็ไปเติมอาหารเขาล้างพื้นท้องมาแล้วพื้นท้องดี นี่ กินหญ้าล้างพื้นท้องอะไรเรียบร้อยแล้วพร้อมกินอาหาร พร้อมที่จะไปกินอาหารนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับพรุ่งนี้มีมาลงอีกหนึ่งพ่วง ครับผมสวัสดีครับ